พี่น้องเอ้ย
อ่าโธ่ สิเบิดป้าได้ได้ฉันบ่เมานะ
นี่ อ่าแต่จะให้ข่อยเมาขั้นข่อยโด่งข่อยดังข่อยสิเมาช่วยเจ้าอยู่
หน่วยอดได้ บ่
ข่อยหากระเปิดช่องใหม่เนาะคือฝากช่อง
เอาข้าวข้าวฉัน
ทีนี้พ่อแม่พี่น้องเมียจะนาบ้านนามาขายขนมเขียบกุ้งเด้อวันนี้เนาะนี่แหละ
แต่งแต่งเมื่อไหร่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ฮะเบิร์ดทุกทุกคนเด้อ
จกแน่คัดแน่
ที่จะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวและทางไทยต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูทูบใหญ่จันดาบ้านนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบมาพ้อมาพบมาเจอกันคือเก่า
คือยังเฮ้ยเอาแม่ขนมเลยนะ
นี
กรอบๆมากินน่ะ
่กา มาขายขนมพ่อแม่พี่น้องเลยขนมข้าวโพดเนาะ
คือบ่มาซื้อช่อยประธาน
นี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนากา
เนาะอีลาเขาอู้บางแน่กูบ่เคยลายน่ะ นั่นอีลาไอ้
มาขายตลาดนัดพ่อแม่พี่น้องเลย
บ่มันจะไปชื่อบอนอื่นอยากให้มันมาชื่อนี่
บางซื้อบางคนก็ขายผักขายหญ้าขายมะทั่วมะเคิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
เนาะเพราะมันเบิดตีกันนี่ อู้บ่ได้บ่ได้มีอย่างงานเลยมีอย่างถ้าไหลตายละ
แม่ก็ออกมาขายขนมข้าวโพดเขียบกุ้งเนาะ
ซับบ่ฮอดมือ
วันนี้ก็มาเบิ่ง
ทั่วแน่นี่แน่
มันพุ่นแล้ว
มาชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กูตื้มเอาเอาให้ตื้มมึงชื่อๆบ่ยังหลายแท้
ทางฝั่งไทยสิแม่นหรือบ่เนาะพา FC มารับดูเบิ่งว่า
มียังเอามียังเอานะมียัง
มีหลายอันหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องหลายแบบหลายอันเนาะเพิ่นขายหยังมีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของส่ง
เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาไปรับดูกันเลยเนาะทุกคน
จานจานจานมาในของเขานะจาน
ไปเบิ่งไปชมกันเลย อืม ชื่ออยู่ใช้น่ะ
ห้าพันวัน ห้าพันวันนี่
ว่าบ่ดื้อหนุ่มกูปานใดดื้อน้อยหนึงนี่แหละล่ำอันนี่แหละ
โอ้ยเจ้าขนมกรอบๆแก้มคนมันหลายแนวแน่ เอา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 
ไล่แม่โอ้ยงัวเข้าตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อู้ เลขกวงเลขกวง เลขกวงบาทนี่ให้คักบาทนี่
งัวเข้าตลาดโอ้ยเนาะม่วนได้พ่อแม่พี่น้องวันฮัดวันประหัดวันคาน
เลขกวงกับมาเลขกวงกับมาแล้วบัดนี้เด้อ
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคไปรับชมกันเลย เออ
เสียตลาดงัวกินพักเรามีคนซื้อพี่น้องเอ้ยงัวกิน เกินมันมีคนได้ซื้อ
จะเคยเฮ็ดถุงไง
เฮ็ดถุงซ้ำนี้แล้วหาพัน
เออเฮ็ดถุงไงบัดนี้
ลื่นของมึงหน่อยนึง
น้อยน้อยหนึงนะกูกะ
เออ
ทีนี้พ่อแม่พี่น้องเมียจะนาบ้านนามาขายขนมเขียบกุ้งเด้อวันนี้เนาะนี่เนี่ยนี่ก็เพื่อนเพิ่นเคยขายมีพี่น้องกัน
สบายดีเด้อยังบ่เบิดนี่น่ะ
เออ เพิ่นขายผักชี
ผักชีผักบัวมักทั่ว
ผักบัวหมักถั่วเนาะเพิ่นก็ได้
มักทั่วนี่สองพันห้าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่ซ้ำสิกินเนาะโอ้ย
ซ้ำสิกินมาซื้อเด้อบ้านโคกพี่น้อง
ทักทายสบายดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากได้คอมเมนต์มาเด้อทางช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนามีผักสลัดผักบัวผักชีผักถั่วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ผิดหวังว่าที่มันมันสิบ่แพ้นะ
มีเบิดเนาะมีผู้ใหญ่เต้นเพิ่น
เออ
ตลาดนัดประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลาะได้รถได้ไล่จนว่าไล่ตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคนเริ่มบางแล้วเนาะโดย บ่ได้ขายพ่อแม่พี่น้อง คนซื้อก็หลายอยู่หากบ่ซื้อเนาะคนเลาะก็หลายอยู่ แต่บ่มีผู้ซื้อขายมะกอกขาย ผักอีตู
อันหน่อไม้นั่นมีนายยังก็เว่ากินนี่
โดย
เมียเฒ่าฮักเจ้าถามเราได้บ่
เออ อะ
เจ้าถามเราได้
มันถามมันถามข่อยกินนี่เนี่ยมันว่าว่าได้ยินเขาเว้า
เออเฮาบอกมัน
ขายมักแตง
เออเฮาบอกมัน
คนนี้เขาเว้าว่าเจ้าอยากได้หรือไม่เออได้ลายบ่
เออ เกิดด้วยสองพันห้าพันทับมา เออเอาบ่
อืมมาขายกูอยู่เด้อ ขายกูเด้อเด้อว่ะ เดี๋ยวกูไปถ่ายก่อนจักหน่อย
เออ เออเออ
อยู่ไปแล้วแล้วจะเอามาให้เด้อ
ถ้าตอนนั้นขนมตัวนา
เออ
ชามทงชิปแล้วเฮ้ย
ตามทงสิบ
ห้าพัน
ซื้อนะแม่
ทงหาค่ะตามทงสิบ
ชามทงชิปพันในอีหล่าเลือก
แน่สั้นสิกิน
ทำตรงที่พันมันมาคือว่ามันผ่านในน้ำ
เจ้าเอาให้เฮาแน่จะห้าพัน
โดยบ่ได้หวานบ่ได้หวานมัน
แซ่บอยู่ได้เฮ้ยบ่บ่ได้หวานมันชิมบ้างอีน่ะชิมบ้างชิมบ้างนี่ชิมบ้างนี่
นี่นะไอ้น่ะซีมึงกว่า
ชิมบ้างอีหล่ะแซ่บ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 
<laughs>
จะมือจะเอามาพัน
สามทงสิบพอกินก็เฮ็ด
แซ่บมันหลายอย่างพวกแน่โตไก่มันหลายอย่างเอา
อันนั้นน่ะมันอันนั้นอยู่
มาเบื่อจะมี
เฮ็ดหลายเติบอยู่เนาะแม่พี่น้องเอ้ย
เอาว่าเอาว่ายังเลยแซ่บอยู่
เดี๋ยวให้ถุงใส่ให้นะ เลือกเอา ซื้อขนมเขียดกุ้งซอยเนาะแม่พี่น้องเอ้ย
ขนมแม่ใหญ่จันลา
โดย
จันลาบ้านนา
ตั้งหน่อยแล้วก็แถมได้ตั้งหน่อย
เอง
<laughs> ว่าดอกเฮ้ยโอ้ยกูยังจอนกระบะกูงดชาวพัน เนาะ มึงกะเปลี่ยนแนวทางมึงกะ <laughs>
มันมาไล่บ่เยอะเราที่หังซิ
สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครทำอัปเดตให้ F C มารับดูนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะก่อนอื่นก็จะมาติดตามรับชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ประมาณนี้พ่อพี่น้อง แต่หมักทั่วหมักสาลีขายสิ้นขายหยังมีเบิดพ่อแม่พี่น้องได้อันได้อย่างเนาะ ไปมีหยังก็เอามาขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้นานพอปานใดดอกแปดโมงปลายก็เลิกแล้ว
เออเออเออสิบอกมัน
ปิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่วันคานกับวันประหัสเนาะ
เออ
มาก็เอาแก้แล้วกับพอดีอะครับแต่เป็นมือเข้าเออ
เมื่อกอก เออตอนแดงเนาะ
อ่าอันนี้เพิ่นสดับแถมให้ชิม
เชื่อหมกทั่วในช่องกำหาพันนี่ก็ขายดอก
ให้ไก่สิเบิดเลย
ไปตำอยู่สวนมันน่ะมาเชื่อ
ตามบัดอยากกะคักติ
เออ
เริ่มบางแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัด ไปหาเลาะหาทายก่อนแม่พี่น้อง อ่ะความคิดตะกี้ก็คือ ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องปกติเตียงนี่แต่เก่าเพิ่นก็สิมาขายอยู่ เพิ่นขายมีเนาะขายมีขั่วขายเครื่อง ลด ความอ้วนแล้วก็ขาย นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องขายอันว่า สบู่หน้าขาว อ่าอ่าสบายดีเด้อเจ้าขายไปสั่งหลายอันหลายอย่างอยู่เนาะเจ้าก็ได้
เอ้สบายดี โดย
โดยสุ่มปลาพร้อม
แม่น หลายอย่างอยู่
อยู่ข่อยก็ขายขนมข่อยก็อยู่พู <laughs> ขายขนมกับโคบ <laughs> เฮ็ดไปนี่แหละเนาะให้แต่หมู่เอาเงินเฮาเฮาเอาเงินหมู่นี่ติจักเทื่อ
ไข่จูมาใส่มีใส่มุกปลาได้เลย
โอ้ยโดยโดยเออสบายดีเด้อใหญ่พุทธเพิ่นสบายดีเด้อเจ้าขายไปชังเจ้าล่ะ
เอ้ยสบายดี โอ้ขายข้าวต้มขนมนี่แล้วขายมี่ขายหยังนี่แหละ
ข่อยก็ขายขนมข่อยก็ขายขนมเขียบกุ้งยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดเลยยังอยู่หน่อยหนึง
ขนมทอดเนาะของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังเท่านี้แหละชื่อชื่อนะแม่มันเบิด
โอ้ยข่อยกินบ่ได้ทอดน้ำมันน่ะข่อยยอม
อ่ายันอ้วนบ่
ข่อย บ่แม่นยันอ้วน
ลดความอ้วน
กินแล้วมันหันใจพืด
เออ
ข่อยกินบ่ได้ถ้าข่อยกินได้ก็สิช่วยเจ้าอยู่โอ้ยเขาขายโมนี่บ่เออหน่วยเท่าใดน่ะหน่วยสิบพันบ่ในหน่วยห้าถามเบิ่งบักโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่วยสิบขายหน่อยหน่วยสิบซื้อต่อคือว่าเด้อเนาะซื้อต่อเนาะเออเอาซื้อต่อซื้อต่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้อผู้สาวน้อยโดยนี่ก็มาถ่ายทำอัปเดตอยู่ตลาดนัดตลาดดีนี่เฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลาดตะลีก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องคนเริ่มบางแล้วเนาะแม่จันดาบ้านนาก็มาช่วยแน่มื้อเช้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเอื้อยใหญ่สบายดีเด้
มันขี่รถหยังมันยาง มันยางไปหยังสบายดี
อเอา อ่ะ ว่าสบายดีก็บ่ได้สบายดีสบายดีแต่ปากซื่อ
เออ
ต้องสบายดีโดยเพิ่นมาขายก๋วยเตี๋ยวมวยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดี มาขายนี่เดี๋ยวผู้มวยคนนี้แหละคนบ้านไอ้มันยางเอาได้นะ
ปี
มันเป๋
เอ
เพิ่นพาก็เลยแยก
อ เออตะกี้ว่าเจ้าเดียวกันได้แยกแม่กับลูกเพิ่นขายนะ
ผมพอได้ชื่อ กับลูกบ่บ่
เออเพิ่นได้หลายอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในสาบายเพิ่นเออ
เอาพูดพูดพูด
เบิดหลายเติบอยู่เพิ่นก็เนาะ
เพิ่นลายตึกเนี่ยเอ้ยชื่อไปจักบ่
อืมแม่นอยู่สิบพัน <laughs>
เอาคนบ้านชื่อนี้
สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขายปิ้งไก่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขายปิ้งกบปิ้งไก
โดย่ สบายดีเด
ทอดมันท้อดกล้วยก็เบิดแล้ว
อพ่อแม่พี่น้องโดย
มีแต่ปิ้งนี่นี่แหละปิ้งไก่กับปิ้ง
ทอดกล้วยกระเบิดอ้าตาบักโมเจ้าใหญ่แท้เจ้าชื่อใช้นี่
สองหน่วยสิบห้า
โอ้ยพอกินนะอยู่ใช้
คูณ
หมดเลย
จักไปชื่อนะคะ
โอ้ยข่อยบ่เห็นเนาะข่อยมาช่วย
เออสองหน่วยสิบห้า
โดยอือนะถามหน่อยกินหน่วยสิบได้นะก็เลยยา
<laughs> เออน่ะไปออกไปเบิ่งอยู่เบิ่งอ่ะยังหาจัก
บ่กินดอก อืม นำรถหุ่นใดบ่คนหุ่มบ่หันบ่เออนำรถอันนี้จักบ่
นี่บ่ เออหน้านี่จักเออ
รถไถได้ นั่นแม่นอยู่บ่ได้ไปเบิ่ง อืมข้าวต้มขนมเพิ่น เก็บสบู่น้ำมันมีทุกอย่างเนาะ ขายหมักพริกอืม <coughs> เจ้าของเพิ่นสบายดีเลยอ้าย
โอ้ ซุมื้อนี้เนาะ ถ่ายเนาะ
<laughs> อันเข้ากล้อง <laughs> แต่เพิ่นบ่เคย อ่าทำอัปเดตให้ F C ดับดูเด้อฝั่งไทยเฮาก็สิประมาณนี้อยู่บ่เนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาทางช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโดย ถ้าทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง F C เฮาฝั่งไทยรับดูนำกันทุกคนเนาะ ขายเกิบขายข้าวต้มขนมขายแพบขายสบู่น้ำมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้ปู้เลาะไปทางพุ่นเนาะ อืมอ่ะเด้อสบายดีเด้อผู้ใหญ่ดีเพิ่นเนาะเพิ่นขายปิ้งไก่ขายทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออหลายอย่างอยู่ของเพิ่นน่ะลาบหมูบ่จักอันนี้
ลองไปเบิ่งหมูกัน
แครอทแครอทอ้าวเกี่ยวมาคือเก่าคือเดิมข่อยนี่ได้อ้าวสบายดี
สบายด
ี
ข่อยขายข่อยอบยังมันเบิดแล้วข่อยยังอบใหม่อยู่มันอบบ่ทันจักหน่อยเขาสิคนสิมา
โดย มื้อนี้จะได้มักสะดีใช้ใจเนาะ
ใส่ซะดีแล้วก็ใส่เค็มใส่กรือบ
อ ม โดย ข่อยก็มาขายขนมข่อยก็ยังบ่เบิดอยู่เต็มกระโตก
บ่ ขนมหยังเจ้าขาย
ข่อยนะขนาดขนมเขียบกุ้ง
เออเจ้าคือ
ข่อยทอดลองเมื่อคืนนี่
เจ้าสร้างเฮ็ดแท้
โดยข่อยก็เฮ็ดไปนี่แหละเนาะมีแต่ให้หมู่ตัวเอาเงินเฮา
<laughs>
เฮาก็ตัวเอาเงินหมู่นี่ติจักบาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งเด้อ
<laughs> เบิ่งจักว่าที่นี่คือยังสามถุงหมกสิเบิดแล้วบ่จ๊ะ
เอ้าเบิดแล้วจ้ะเบิดแล้วเบิดแล้วบัดนี้
<laughs> ข่อยมาเต็มกระตาอยู่
แม่นข่อยยังบ่ได้พิสูจน์ของเจ้าเด้อ
<laughs> เดี๋ยวข่อยสิเดี๋ยวแต่ว่าเบิดแล้วข่อยย่างมาก็เฮิงเติบเลยเด้
นั่นนั่น
<laughs> นี่ก็สิได้เรียเลาะๆเรียบๆก่อนเด้อ
เออไปให้มันจบโลด
เอ้ย นี่ก็ขายหมากขายภูเนาะแม่ใหญ่เอ้ยเอาสบายด
เออสบายดีขายหมากขายผู้ขายีไปนี่เด้
โอ้ย ในปังหอมเนาะข่อยอยากได้อยู่เนี่ย
<laughs> เออน้ำหอม
เดี๋ยวมาเจอเลยพ่อแม่
เอาเป็นว่าแล้วตู้
เออ
พี่น้อง
ตัวนี้น่ะช่วงมันนี่มันบ่นั่น
เอาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ
มันบ่ฮอด
ซื้อในผักซอยเพิ่นก่อนเด้อเนาะ
อืม อืม
ได้แล้วเพิ่นก็ซื้อซอยข่อยบ่ทาง
ซื้อซอยยายก่อน
ขายหมากขาย
โอ้
ขาย
ผู้ไปนี่แล
ยเจ้าก็ยังอบอ้ยู่
ว
เพิ่นขายขนมน่ะเด้
อ่าเอออ่าขอบใจ
เออ ขายขนมเลย
ซอยขายไปนี่แล้วพอได้นั่งน้ำหมู่
แม่น พอได้ซื้อหมากซื้อภูต่ออีกเนาะ
<laughs> เออ เออ
เลย และพี่น้องหมักนาวพร้อมหมักนาวก็สีศอกสีเสียดครบเบิดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อืมขายไปนี่แหละเฮ็ดไร
หมากสีแขวสีข้างมีเบิด <laughs> ยายเพิ่น
ขายไปนี่แหละเฮ็ดไรค่ะ
<laughs>
เผื่อพักเบิดเผื่อหลายเผื่อร่ำกัน
มาทางนี้เนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ทางข้าวจีหนังเข้มเฮาเนาะ โดย นี่ก็ขายเครื่อง ใส่กระซ่าสบู่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โอ้อะเด้อสบายดีแม่ค้าเพิ่นโดย
กี้ค่ะกี้
โดย ถ่ายทำอัปเดตก็สิมีหลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครอยากมีแนวอยู่แนวขายก็มาขายเนาะจะมีวันพฤหัสกับวันอังคาร โอ้หนังเค็มพ่อแม่พี่น้องนี่ สบายดี ขายทำอัปเดตก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องหลายอย่างอยู่ ขิงเฮาพ่อแม่พี่น้องขิงบ้านเฮาแล้วก็ข้าวเปียกเส้นเนาะ เปียกเส้น ยัง
แม่มาซ่าแท้
ปลาทู นี่หมักพริกหมักพายโอ้ยายสีเฮาเอาสบายดีเด้อแม่ชี
ขายยายสีวะค่ะ
เออสบายดี
โดยเจ้าขายไปสั่งอันนั้น
ขายเสียขายผู้ขายยา
โด ย เออเจ้าก็มาขายหมากขายผู้ขายสิเสียดเนาะทุกอย่าง
หลายแนวเออ ขายบักพริกบักไผ่แหละ
โดย
ขายหมกไม้หมักตอก
นี่ก็คือแม่บาตูนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
เออ
โดย
ขายผักกะหล่ำผู้เครื่องเคี่ยวแหละ
โดย
เออ
ข่อยนั้นบ่ได้ซื้อซอยดอกข่อยนั่น
เออ
บ่ได้เคี่ยว <coughs>
แม่กุ้งได้ไหมกะ
ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขายกระตอกกระเทียม
ทองซื้อยังหลายแค่นะ
น้องไก่พี่ไก่ ขนมแม่แม่ตัวเล็กนะ
จะได้ไอ้ซ้ำเฮ้ย กินมื้อนั้นเลยอาจจะทุ่มขนม
อื ม
สันคอ
แม่ค้าสบายดีเด้
เด้อสบายดี
อสบายดี
มาซื้อสิ้นหมูเด้อ
โดย ไปซื้อซอยเพิ่นดังนานเติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่อีกในหนึ่งฮอนโลแม่เอาโลเนาะ เจ็ดสิบห้าพันโลหนึ่ง เดี๋ยวลูกปืมตื่มใส่อีกนี่ มามามา นี่เจ็ดสิบห้าพัน
อันนี้เพิ่นขายเครื่อง
เอาเลยเนาะยิงแม่เนาะใส่ลูกเนาะ
ในไก่เนาะให้พี่น้องก้นคุยไก่ก็มีเครื่องในไต
โลหนึ่งเต็มเต็มเอาบ่อมันยังมาแย่มเดี๋ยวลูกเติมให้นี่
มีเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาบ่อแบบนี้ เอาบ่อตัวนี้
โอ้กุ้งพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งก็มีเด้อ
กุ้งกิโลเท่าไรกุ้งเจ้าน่ะ
ขีดสิบสี่พัน
นี่โดดอะไรนี่
เออกุ้งตัวน้อยเนาะ
ขีดเจ็ดสิเอ่อเจ็ดพัน
เออ
ตับเติบมีครบ
เอาเลยยิงแม่
<coughs>
เอาเท่าไรเพิ่นนี่ค่ะ
ที่ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านนอกของนาเฮา รถอีโก้เพิ่นก็มาเนาะ นี่ก็สิได้อวยมาทางหาบ่าวต้าเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาเด้อสบายดีเออกล้องได้พอดี <laughs> สบายดีฝากช่องนี่เด้อ
สบายดีสบายดี เอาซะ
โดยโอ้
เอาเอาเอา
ยคือว่าจิตเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องกล้องใส่กล้องโอ้
มาได้แม่มาได้แม่ มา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 เดี๋ยวมาสิเป็นมือกล้องให้
ทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง F C
อ้า
ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย
วข่อยเป็นก็ได้อยู่เออ
เออ
อ่าเอื้อยเพิ่น
เจ้าว่าขายนี่โดย
มาช่วยเนาะ
นี่นี่
โอ้โดยโดย
มาสิเอาหยังช่วยมื้อนี้
โอ้ย
มื้อนั้นน้ำปั่นนี่มื้อน่ะ
เดี๋ยว
เออน้ำปั่น
ได้ได้ได้รุ่นน้ำปั่น
อันนี้เออคิดว่าไผขายนะข่อยก็ขายอันนี้แล้วข่อยก็ได้ขายขนมเขียบกุ้งนี่แหละข่อยก็
แม่นบ่
ยเนาะ
โดย
อันนี้อ่ะ
อันนี้ข่อยก็บ่ได้มีข่อยขายอย่างเดียว
อันนี้เด้ค่ะ
ซีเบิ่งนะแม่จ้ะ
อันนี้บ่ได้มี
ตัวนี้น่ะเสื้อร้อยทั้งร้อยกินลงไปน่ะย่ำแล้วก็ลงท้อง
น่ะทางนี้เพิ่นเว้านะพ่อแม่พี่น้อง
เอ อ อะไรแม่
เพิ่นมีความเว้าหลาย พี่น้องเอ้ย
อ่าโธ่
นี่
สิเบิดป้าได้ได้ฉันบ่เมานะ
อ่าแต่จะให้ข่อยเมาคันข่อยโด่งข่อยดังข่อยสิเมาช่วยเจ้าอยู่
หน่วยอดได้ บ่
ข่อยหากก็เปิดช่องใหม่เนาะ
เอาข้าวข้าวฉัน
ฝากช่องแน่เด้อ
โดยโดย
ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่หยังก็
จ้า
โดย
แม่บุญตา
แม่ใหญ่จันดาบ้านนา
โอ้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาชาแนล
Channel โดยข่อยอยู่แต่ให้แต่หน้าข่อยก็ได้ชื่อแบบนี้ <laughs> โดย
เอาเอาแบบนี้เลย มเนาะเอาเอาสาพี่น้องเอ้ย
อาสิช่อยอันอันนี้ก็ของเพิ่นบ่ได้ว่าได้ใด
แม่นมันของเพิ่นเบิด
ของเจ้าได้ชะเจ้าขายหยัง
ยังยังยังไม่ได้ขายยังเนาะพี่
อยู่เฮือนอยู่เฮือน
โดย
น้อง
อ่าอยู่เฮือน
โอ้ยข่อยก็สิบ่ได้ซอยจะได้จะอยู่ไกลก็ดอก
โดย
เออ
โดยเนาะ
กระเดี้ยเนาะโดย
อ่าเปิด
บ่เป็นหยัง
ก็นำเมื่อกันชอยอ
ร้านก่อนจึงค่อยมาซอย
เอ
ยู่เฮือนพุ่นแหละ
เนาะพี่น้อง
อย่าลืมอย่าลืม
้ย
ใกล้สิเปิดร้านแล้วเด้อใกล้สิเปิดร้านแล้ว
โดย เออสิซื้อนี่ได้ซอยเพิ่นซะเนาะอุดหนุนเพิ่นจังเล็กจังน้อยพ่อแม่พี่
โดยโดย
ตัวนี้น่ะกินลงไปน่ะมันรู้สึกแบบว่าคือสิเป็นแบบเราเวลาเรากินข้าวมันสิแบบอิ่มๆอยู่เนาะ
น้องเอ้ย อืม โดยซอยอัน
มันมันมัน
อ่ามันอยากอยู่เนาะ
อันเท่าใดเด้
แทนเข่าเลยเนาะ
อยากอยู่เอ่ออยากอยู่ท้อง
เออ เอาอันหนึง
เอออยากอยู่ท้องเด้
ซอยเพิ่นก่อนเนาะ
มาว่าจำอ่ะ
หือ
เอาจำทอยนะแกสิเบิดเลยนะ
อืม
จามนี่ข่อยกินบ่ได้
สองพันเองอ่ะ
ตัวฮ้อนนี่บ่ได้นี่
เพราะ
ข่อยกินบ่ได้
เอ่อบ่บ่ได้เด้เนาะอ่า
กินบ่ได้อันนี้น่ะไก่บ่ ไก่หรือหมูเออกินบ่ได้หัวใจไก่
ครับหัวใจใกล้
ช่างเป็นแท้คลำไก่นี่ช่างเป็นแท้
บ่บ่แม่นข่อยคารำนะข่อยกินบ่ได้
บ่เออ
กันกับเฮือนในเฮือนเนาะพี่น้องแม่เพิ่น
อืมทางแม่บ่
เออไปก็สิอยู่ซะนี่แหละจ้ะ
ตัวนี้เพิ่น มีทอนอยู่บ่นี่เนาะ
มีทะเลน่ะมึงเนี่ย
อืม เฮ้อขายหลายเนาะได้ขายหลายบ่ได้เงามีทอนข่อยเนาะ
เออ ใบเดียวนี่เนาะใบเดียวบัดอยากได้
ใบเดียวได้ข่อยก็ได้อืมใบ
มีลายใบเนาะ
เออ
ใบเดียวได้หลายใบเนาะอุ้ยสร้างเป็นข่อยก็ได้
เอ อ โอเคโอเค
เลยเลย เลยอ่าขอบใจคือกัน
อ่าขอบใจขอบใจ
มื้อหน้ามาอุดหนุนอ่าร้านมีหน้าเลยเด้อ
เลย โดย
ข้าไปอยู่
ของเจ้าน่ะไก่โพดได้เจ้าน่ะ
ไกลพุ่นเนาะ
ไก่บ่
ไก่โพดข่อยบัดขี่ขับขี่ไล่อยู่รถแต่ข่อยขับบ่เป็น
เอ้ามาของแท้เอาของแท้เลยตัวนี้เนาะ
แล้ ว
เออข่อยขี่ได้แต่ข่อยขับบ่เป็นเขาข่อยสิได้ไปอุดหนุนเจ้าหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ยากบ่ยากเนาะอ่ามีแต่ว่าเ
เลย
บ่ยากดอกบ้านบ้านใกล้ๆนึง
ฮือนน่ะตั้งอยู่พุ่นแหละเฮือนน่ะ
โดย
บ้านกันเอง
อืม
กับข่อยก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านแน่ข่อยก็อยู่นาผักเผือกผักมันข่อยได้ข่อยก็ได้บ่ได้อยู่ซื่อๆดอก
ค่อยย่าง โอ้ปลูกมันบ่
ปลูกมัน
ได้ได้ได้อยู่บ่ปีนี้ผลผลิตออก
ยังบ่ทันได้
ดีอยู่บ่
กำลังว่าสิควัดอยู่กับมื้อนั้นมาขายก็ได้โลหนึ่งสี่พันเอ็ด
อ๋อ
บางลงมันลงก็โลสี่พัน
โดย
เริ่มสิควัดมันแล้วข่อยก็ได้
โอ้
มีมีเงินมั่นอีกเพิ่นเนาะ
เนาะมัน
เออมีมันอีกมันแล้วก็มัก ขายหมักแตงหมักแตงก็เบิดแล้ว
นั่นนั่นแล้วนั่นนั่นแล้ว
ขายลายบ่
เลย
ผักเนาะ
แดงนะ
หมักแตงบ่ได้ปลูกหลายดอกหมักแตงสามช่อง
บ่ เอ้า
ปลูกแตงสามช่องหมักแตงน้อยหาตลาดเด้
อย่างลายก็มูแต่ ขายบ่ได้ครับ ปลูกลายก็มูแต่ไม่ได้ขายอยู่พี่น้องขายรอบเดียวเบิดเลย
<laughs> นี่เพิ่นเฮ็ดขายถุงห้าพันได้เนาะขนมเขียบกุ้งเพิ่นเนาะ
แม่น
เออ อืม
ลองเบิ่งดูของเจ้าของขายกับอันน่ะของอันน่ะ
โอ้ยอะไรก็ให้ข่อยลองข่อยก็ลองสิทำนี่เด้ข่อยก็
เอ่อย้านว่าเที่ยว
ข่อยก็ยังบ่ได้ขายเนาะข่อยได้ขายก่อน
มาขายบ่มื้อนี้
<laughs> มาขาย
มื้อนี้ก็มาขาย
มื้อมื้อวันพฤหัสข่อยก็มาขายส้มผัก ข่อยว่าข่อยสิบ่ได้ขายย้านคนบ่กินเนาะข่อยก็คนแบบว่าคนขี้ร้ายมาขายเนาะ
เอ้า โอ้ยเฮาได้อีก
เกี่ยวเนาะพี่น้อง
<laughs>
งามอยู่กะ
เกี่ยวคนขี้ร้ายหรือว่าคนงามเนาะ
ได้ลูกได้ผัวอยู่แล้วว่า
ได้แล้ว โอ้ยก็ได้แหละเนาะ
ฮ้านมันบ่ขี้ร้ายแล้วน่ะ
นั่นว่าบ่
<laughs> บ่ขี้ร้ายครับเป็นนั่นน่ะได้ลูกได้ผัวอยู่น่ะเออ
<laughs> พูดจะอารมณ์แม่พี่น้องแซวกันเนาะ
ว่าหยอกกันพี่น้องเอ้ย
นานๆจังเลยกันว่าหยอกเอาโน้หัวม่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
อืม
<laughs>
แม่พี่น้องเอ้ย
ได้ขายเบิดได้ขนมนะ
ยังสองถุงพร้อมหั่น
ย้านคนรักเอาบ่
โอ้ยข่อยบ่ได้ย้านดอกเอาโลด <laughs>
เออไข่
นี่กามาขายสมพักขายผักอีตู้อีตี้ไปซั่นแหละข่อยก็ได้บางวันก็ได้บางวันข่อยก็บ่ได้ขาย
ดีดีแล้วปลูกเองบ่ได้ลงทุนสักอย่าง
บัดนี้ก็มาเริ่มมา
เองเนาะ
โอ้ยลงอยู่ข่อยก็เนาะลงซื้อในมันเด้ซื้อปุ๋ยเด้ซะ
อ่า
<laughs> ซื้ออันหืดยาซีดแหล้วเนาะ
อันนี้ถือว่าทุนหายกับไรฮดเลย
<laughs> ได้กำไรมันมินได้นี่นะ
ทุนหายกับไรฮด ฮะ
ฮู้จักอยู่นี่เคยเฮ็ดแต่ว่ากำไรกำไรมันมินเด้นี่นะ
อ่า ทุนหายกับไรฮดเลยนี่นะเนาะ
<laughs> ซั่นข่อยก็เฮ็ดแล้วข่อยมีแต่ปลูกขาย
คือว่าแล้วมันอ่าบ่ลองบ่ลองบ่รู้มันหยังก็ได้
แม่น
ก็เลยต้องลอง
กำไรก็คือสิได้กินเองนี่แหละบัด
หมดไปจากเท่าไดใหม่เลยแต่
กำไรก็ได้
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหลายมาตลาดนัดบ้านเฮาแบบนี้น่ะมันคนน้อยเลิกไว
เช้ามานี่นะ
โอ้
เจ้าก็ต้องค้างน้อยๆ มันหลายอย่างเด้น่ะ
มาพี่นะเด้อพี่นะเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาซื้อทางบ่าวต้าเพิ่นเนาะ
พูดหลายเด้อ
เอิ้นเอาเลย
ห่านเอาอีกแล้วบาทนี่
ซื้อขนมไปฝากอานนท์นะแม่นี่ฮะ ตื่นแล้วบ่
<laughs> มาเด้อเพิ่นว่าซื้อขนมมาฝากอานนท์เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นไปโรงเรียนน่ะเนาะมื้อนี้
ไปโรงเรียนบ่
แม่ใหญ่กองเพิ่น
เพิ่นไปโรงเรียนแต่เช้าพุ่นน่ะ
โดย
วันพฤหัสเนาะ
อ้าวมานี่ไปรอเบิ่งขนมก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคสบายดีขอบใจคือกันโดยโดย
เออ ขอบใจละลาย
ติดตามให้หน่อยเด้อ
โดยโดย รัวหลายคนอยู่ได้เนาะ
<laughs> อ้าวนี่คือป้าเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายด
โอี้
ป้าเดี๋ยวจะมาหาซื้อของกับข้าวบ่ได้หยังในจักอย่างอ๋อเจ้ายังบ่ได้หยังเลยหรือเปล่า
สบายดี สบายดี ทั่ว ชื่อทั่วทั่วท่านให้
ซื้อซอยเดียวท่านไหนจ้า
เท่าใดอะน่ะ
หาพัน
มันหาพันได้
โอ้ยขายแพงแท้ข่อยขายที่นี่สองกำบักใหญ่ห้าพันจะไปอยู่สิใด
ท่านแล้ว
โอ้ยสองกำห้าได้ขายที่นี่นั่นเจ้าขายแพงโพดอันนี้
เพลงฉันเคยขายอยู่
ข่อยจะได้เงินหลายสิ
บ่เคยก็ตาม เจ้าซื้อแพงโพดข่อยซื้อกินนี่สองกำบักใหญ่มันข่อยว่าเอาได้ป้าเอ้ย
เออ
สองกำบักใหญ่กินนี่ห้าพันน่ะเจ้าซื้อแพงแฮงโพดอันนี้
เพลงเพลงได้หาพัน ได้บ่
คือว่าได้นอนเราบ่อยากอันบ่แม่นแพงพ่อแม่พี่น้องเราอันอยากได้เงินหลาย นี่คือห้านอุดหนุนให้พี่น้อง <laughs> ประตูเฮาปุ๊นั่งอยู่สั่งเจ้าซื้อหยังประตู ซื้อหยัง
แม่ใหญ่จันดา
โดยโดย
ข่อยสิเมื่อกินได้ขนมเจ้านี่คือเจ้ามาหาถ่ายคลิป
เอ้าธรรมดาแล้วยังเหลือเท่านี้บ่
อ้าวยังทงทง
เออเดี๋ยวข่อยก็สิได้
ของอันนั้นข่อยกินบ่เลย
กิน <laughs> กินดอก <laughs>
เตอเจ้ามาให้คนชิมข่อยกินบ่ได้เด้อ
เออเออเออย่าดอกไปขมกขอบใจละลายเด้อโดยฝากขนมน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเมื่อเนี่ยเพิ่นเบิดของขายเนาะเพิ่นมีแต่ถ่ายคลิป ข่อยน่ะซื้อซอยเพิ่นผู้นั้นได้ได้แม่ใหญ่เอ้ย เออ ซื้อซอยเพิ่นว่าขนมเขาก็ยังบ่